两虎不能同穴。
เสือสองตัวมิอาจอยู่ร่วมถ้ำเดียวกัน อันว่าเสือนั้นจัดเป็นสัตว์ดุร้าย เช่นเดียวกับสิงโต กระทิงและแรด จนพูดติดปากกันว่าเสือสิงกระทิงแรด สมัยโบราณโจรผู้ร้ายที่ร้ายกาจมักจะถูกขนานนามว่าไอ้เสือ เช่นเสือใบ เสือดำ เสือฝ้ายเป็นต้น แต่เดี๋ยวนี้คำว่าเสือถูกนำมาใช้แทนความหมายว่าเป็นคนเก่ง ซึ่งตามธรรมชาติของเสือแล้ว จะไม่อยู่ร่วมถ้ำกับเสือตัวอื่น ถ้าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน จึงเกิดคำว่าเสือสองตัวมิอาจอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ หากหน่วยงานใดหรือองค์กรใดมีคนเก่งสองคน มักจะเกิดปัญหา เกิดการขัดแข้งขัดขากัน ไม่เป็นอันทำงานทำการกัน หน่วยงานหรือองค์กรนั้นย่อมได้รับความเสียหาย และในที่สุด คนเก่งคนใดคนหนึ่งก็ต้องระเหิดออกไป ทำให้องค์กรหรือหน่วยงานต้องสูญเสียคนเก่งไปคนหนึ่ง ปัญหานี้เกิดขึ้นได้แม้ในธุรกิจครอบครัว พี่น้องที่เก่งเหมือนกัน จะขัดแย้งกันจนเกิดกรณีศึกสายเลือด ที่สุดกิจการที่พ่อแม่สร้างมาต้องล่มสลาย เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง แต่มีผู้นำนักธุรกิจที่สุดปราดเปรื่องท่านหนึ่ง ท่านนิยมใช้คนเก่ง นิยมเลี้ยงเสือ แน่นอนท่านเข้าใจเรื่องเสือสองตัวมิอาจอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ ท่านจึงใช้วิธีแยกถ้ำ แยกสร้างบริษัท แยกสร้างโรงงาน และให้คนเก่งแต่ละคนไปประจำเป็นผู้จัดการ เป็นเสือเจ้าของถ้ำ เป็นเอกเทศ แล้วเดือนหนึ่งหนึ่งหรือปีหนึ่งหนึ่งก็มาประชุมร่วมกันเพื่อรายงานผลประกอบกัน present ผลงาน เอาผลงานที่เด่นออกมาแข่งขันกับหน่วยงานอื่น แข่งกับถ้ำอื่น ทำให้การบริหารงานในรอบเดือนในรอบปี มีการทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถ ในสนาม present ในห้องประชุมรายงานผลประกอบการ ท่านผู้นำท่านนี้ก็นั่งหัวโต๊ะ จิบน้ำชา ฟังรายงานผลประกอบการของเหล่าผู้จัดการแต่ละหน่วยงาน แต่ละบริษัท ดูเสือประจำแต่ละถ้ำแข่งขันกัน ไม่ใช่กัดกัน นั่งฟังไปจิบน้ำชาไปอย่างสบายอารมณ์ ในขณะที่กิจการของท่านเติบโตเอาเติบโตเอาขยายเอาขยายเอา ทำให้อาณาจักรแห่งป่าผืนนี้ถูกยึดครองเต็มไปด้วยถ้ำเสือของท่าน แม้ท่านจะไม่ได้ทำให้เสือสองตัวอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ แต่ท่านสามารถทำให้เสือจำนวนมากอยู่ร่วมป่าเดียวกันได้ เหนือชั้นจริงๆ ด้วยความปรารถนาดีจากก.พรพรรณ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วย และกรุณาแชร์ต่อไปยังญาติมิตรของท่าน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ที่ดีๆให้แก่กัน อันเป็นธรรมทาน อีกทั้งกรุณากดติดตามด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงสวัสดี